เกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้4นัดล่าสุด เสมอ 3 แพ้ 1 ทำแต้มหล่นไปถึง 9 แต้มด้วยกัน โดนทิ้งโดยอาร์เซนอล 6 แล้วก็ถือได้ว่าเป็นผลงานที่แย่ที่สุดในรอบหลายปีนับตั้งแต่เป๊ป กวาร์ดิโอลาคุมทีม จนทำให้พวกเขาถูก มองข้ามและอาจจะถูก กาชื่อทิ้งจากสารบบการลุ้นแชมป์ทั้งที่เพิ่งแข่งไปแค่ 16 แมตช์เท่านั้นเองนะครับ ติดตามได้ในคลิปนี้ครับกับปัญหาของเรือใบสีฟ้า ควันหลงนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปแพ้แอสตันวิลล่า 0-1 อูไนเอเมรี่ก็ได้รับคำชมอย่างยิ่งในการที่จะวางแผนแท็กติก จัดการ แมนซิตี้อย่างราบคาบแม้ว่าจะชนะแค่ 1-0 ก็อย่างที่ทุกท่านได้ชมไปแล้ว แต่การชนะ 1-0 สกอร์หวุดหวิด แต่เกมเนี่ยค่อนข้างขาด ตัวเลขและปริมาณและคุณภาพเนี่ยมันมาตรงกัน ในแง่ของ การเล่น สร้างเกมรุกได้ดุดัน สร้างโอกาสยิง แมนซิตี้ถึง 22 ครั้งขณะที่แมนซิตี้ได้โอกาสยิงแอสตันวิลล่าทั้งเกมเนี่ย แค่ 2 ครั้ง เป็นแค่ 2 ครั้งที่เข้ากรอบด้วย ไม่ได้เตะมุมเลยสักครั้งเดียว โอ้โหตัวเลข กับคุณภาพมันมา เป๊ะๆกันแบบนี้ปัญหาเกิดขึ้นกับเรือใบสีฟ้าในเกมล่าสุดพอแพ้ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะมันเป็นความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นหลังจากพวกเขาเสมอมา 3 นัด ก็ถ้าดูสถิติก่อนนะดูสถิติทั้ง 4 นัดล่าสุดที่หายไป 9 คะแนน นะครับจาก 16 แต้มใช่ไหม12 แต้มขอไปจาก 12 แต้มหายไป 9 นะครับได้มา 3 จากการเสมอ ก็เริ่มจากการเสมอเชลซีเสมอเชลซี 4-4 เสมอลิเวอร์พูล 1-1 เสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-3 แพ้แอสตันวิลล่า 0-1 นะครับ 12 คะแนนเต็ม หายไป 9 โอ้โหลดไปหวบๆเลยนะครับจากตำแหน่งจ่าฝูงก็ค่อยๆลดลงมานะครับตอนนี้แมนซิตี้ก็ตกมาอยู่อันดับ 4 ตามหลังอาร์เซนอล 6 ลิเวอร์พูล 4 นะครับและรวมทั้งแอสตันวิลล่าที่แซงขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะครับ หลายคนถามว่า แมนซิตี้ ถึงจุดอิ่มตัว แล้วใช่ไหมเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกวาดไป 3 แชมป์ ก่อนหน้านี้ก็ 3 แชมป์ทั้งในประเทศได้หมด ปีที่แล้วได้ทริปเปิลแชมป์เมเจอร์ ทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพแล้วก็ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอันเป็นเจ้ายุโรปสมัยแรกของสโมสรเลย ถึงจุดนี้อิ่มตัวแล้วนักเตะหมดไฟแล้วหรือไม่ นะครับตัวเลขมันก็พอจะยืนยัน ได้นิดหนึ่ง วิธีการเล่นก็ ยืนยันได้บ้างนะครับ มันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนกันนะครับสำหรับทีมที่มีมาตรฐานสูงนะครับเมื่อคู่แข่งยกระดับขึ้นมานะครับปีนี้ก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันไม่ใช่แค่อาร์เซนอล ที่เขายังคงมาตรฐานในการที่เป็นทีมรองแชมป์เมื่อปีที่แล้ว ลิเวอร์พูล ทีมที่หลุด top four เมื่อปีแล้วกระโดดขึ้นมานะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ล่าสุดเป็นแอสตันวิลล่า ตอนนี้เอาง่ายๆเนี่ยไม่นับนิวคาสเซิลอีกทีมหนึ่งรวมนิวคาสเซิลอีกทีมหนึ่ง5ทีมเข้าไปแล้วที่ แมนซิตี้ ต้องเจอกับทีมที่เขาพัฒนาขึ้นเรื่องของวิธีการเล่น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้ผลงานเนี่ยถ้าเราดู นะครับเฉพาะทีมที่เจอในกลุ่ม ผู้นำกลุ่มลุ้นแชมป์ คุณแพ้อาร์เซนอลคุณไม่ชนะเชลซีเชลซีก็ถือว่า เป็นทีมใหญ่ก็แล้วกันนะครับ <laughs> สเปอร์ ลิเวอร์พูล แล้วก็คุณก็แพ้วิลล่านี่เท่ากับว่าคุณแพ้ทีมใน top four เนี่ย2ทีมนะจ่าฝูงอาร์เซนอลคุณแพ้มาแล้วแล้วคุณแพ้ทีมอันดับ3อย่างแอสตันวิลล่าคุณไม่ชนะลิเวอร์พูลก็แล้วกันอ่ะเอาเฉพาะใน3ทีมเนี้ย ถ้าถือว่าเชลซีกับสเปอร์นั้นเป็นทีมที่อยู่นอกพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่รวมทั้งแมนยูด้วยนะครับที่ก็แพ้ขาด เอาเฉพาะข้างบนเนี่ย แสดงว่า ทีมแมนซิตี้เนี่ย เล่นด้วยมาตรฐานของเขาเนี่ยแหละเหมือนเดิมแต่คู่แข่งเนี่ยขยับขึ้นมาใกล้ ใกล้มากพอที่จะแบ่งคะแนนและเอาชนะได้ นะครับ อันนี้ไม่รวมกับ นัดที่แพ้วูฟแฮมตันก่อนหน้านี้ซึ่ง มันคนละประเด็นกันคือแพ้วูฟเนี่ยพวกเขาแพ้จากการโดนสวนกลับ แต่พวกเขาแพ้อาร์เซนอลแพ้วิลล่าเนี่ยมันเป็นแพ้ในเกมที่พวกเขา เจอคู่แข่งเนี่ยกล้าที่จะเปิดเกมสู้ไม่ได้ให้มาแมนซิตี้มาไล่ต้อนครอบครองบอลเหมือนเมื่อก่อนถูกไหมครับอันนี้มันก็คนละเรียกว่า ความไม่แพ้เหมือนกัน แต่แท็กติกวิธีการไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์ที่สำคัญที่คู่แข่งยกระดับขึ้นมาอ่ะนั่นก็ส่วนหนึ่งคราวนี้ก็เลยมีคนเนี่ยไปตั้งข้อสังเกตนะฮะ บอกว่าอุ้ยแมนซิตี้แพ้ไปแล้ว3เสมอ3ทำแต้มหายกันแบบนี้ ลิเวอร์พูลนะฮะมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์มีสิทธิ์เป็นแชมป์เลยตอนนี้แฟนลิเวอร์พูลก็ กระดี้กระด้ากันใหญ่ก็ว่ากันอย่างนั้น แฟนปืนก็ เขาเคยลุ้นแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้วเรามาหลุดในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย จากปัญหาเรื่องการบาดเจ็บแล้วก็กระดูกฟุตบอล นะผมไม่เคยลุ้นแชมป์ไง แล้วก็ไม่เคยคาดหวังว่าจะลุ้นแชมป์เมื่อซีซั่นที่แล้ว แค่ตั้งเป้าหมายไว้แค่ top four แต่มันดีเกินคาด แต่ความที่ดีเกินคาดเนี่ยมันทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันได้รับการพัฒนา มาตรฐานมันก็ขึ้นสูงขึ้น เพราะฉะนั้นแฟนอาร์เซนอลก็มีโอกาสที่จะมองได้ว่าพวกเขาเนี่ยพัฒนาทีมมาแล้ว1ฤดูกาลเต็มๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในการที่จะลุ้นแชมป์กับแมนซิตี้ เพราะนั้นก็ถ้าพูดถึงตรงๆก็แฟนอาร์เซนอลก็มีโอกาสแม้ว่าแต้มพวกเขาจะไม่ได้นำใครห่างมากลิเวอร์พูลแต้มก็ มีโอกาสจะ เป็นจ่าฝูงได้ก็เคยเป็นมาแล้ว แต่ว่า เรา จะ ไปกาชื่อทิ้งก็ไม่ได้นะฮะ เพราะนั้น ขนาด พูดง่ายๆว่าขนาด คนที่เกี่ยวข้องกับการเมือง อย่างอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ย อาจารย์เป็นแฟนหงส์ใช่ไหมฮะ ผมก็ตาม Twitter อยู่ หรือว่า X ปัจจุบัน อาจารย์ก็ ทวิตข้อความ X ข้อความโพสต์ข้อความกันแล้วกัน เรื่องของ ทีมรักก็คือลิเวอร์พูลนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ผมคิดว่า ประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ในทุกยุคทุกสมัยเนี่ยมันก็ บ่งบอกอยู่แล้วว่า เรื่องราวของการลุ้นแชมป์เนี่ยมันต้องดูกันยาวๆ ครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยบางที เป็นได้แค่เพียงการสร้างความมั่นใจเท่านั้นเอง ครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยหลังจาก กลางเดือนมกราคมไปแล้วเนี่ยนี่แหละของจริง นะครับ จะเริ่มเห็นของจริง มีนาคมเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะไปต่อในการลุ้นแชมป์หรือเปล่า หรือคุณได้แค่ลุ้นห่างๆหรือคุณหมดลุ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่าในช่วงออกสตาร์ทเนี่ยวันเกมล่าสุดมันเป็นนัดที่16ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ เป็นการบ่งบอกว่าคุณสร้างผลงานสร้างมาตรฐานการเล่นไว้ ได้ในระดับไหน แต่ต่อจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเดือนธันวาคมมันมีเนี่ยเดี๋ยวมีอีก4เกม5เกมอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นช่วง Boxing Day ด้วยช่วงฮัลโหลโหด ตรงเนี้ยมันก็จะทำให้เราเห็นว่า อนาคตของฤดูกาลนี้จะเป็นยังไงนะครับผมถึงได้บอกว่าการที่แมนซิตี้ ไล่ตามอยู่6แล้วก็แหมออกลูกสเปะสปะในช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปแข่งฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่ซาอุดิอาระเบียอีกในช่วงกลางเดือนธันวาคมน่าจะเป็น สัปดาห์หลังจากที่ผ่านวันที่16ธันวาคมไปแล้วจะกลับมายังไงนะครับ อย่าเพิ่ง ไปลบชื่อหรือกาชื่อหรือใบสีฟ้าทิ้งนะครับ หลายๆฤดูกาลก็ทำให้เห็นแล้วนะครับจากการเป็นผู้ตาม นะครับ ทะลุขึ้นมา แล้วก็แซงนะครับคว้าแชมป์ไปในท้ายที่สุด เพราะฉะนั้น ก็เรื่องของระใบสีฟ้าเนี่ย มันก็จึงเป็นเรื่องที่ เราอย่าเพิ่งไปสบประมาท นะครับ ทีมชุดนี้ยังเป็นทีมชุดเดิมที่ เป็นแชมป์มาแล้วเป็น3แชมป์มาแล้วนะครับก็ยังคงมีมาตรฐาน แต่เรื่องแรงจูงใจนะครับเดี๋ยววิเคราะห์กันเนี่ยหลังจากนี้ต่อไปนะครับ ก็พูดถึง ความย่ำแย่ก่อนนะครับใน การพบกับแอสตันวิลล่าเนี่ย หลายๆประเด็นเนี่ยน่าสนใจการไม่ชนะใคร4แมตช์ นี่คือครั้งแรกในรอบ ตั้งแต่ปี 2017 ก็คือ6 ปี นะนานๆเกิดขึ้นทีอันนี้ต้องสังเกตได้ดีนะคุณผู้ชม นั้นปี 2017 โดนยิงโอ้โห เยอะเลยนะ ซีซั่นนี้ถือว่าแพ้เร็วด้วย16 นัดแพ้ไป3แล้วก็โดนยิงไป17 ลูก ตัวเลขนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โรดี้หรือว่าโรดิโกเบอร์ 6 ห้องเครื่องของทีมไม่ได้อยู่ในสนามนะครับเกมที่แพ้แอสตันวิลล่า จะเป็นข้ออ้างหรือเปล่าแต่ตัวเลขในฤดูกาลนี้บ่งบอกให้ชัดเจนนะครับว่า 3 นัดพรีเมียร์ลีก ที่ไม่มีโรดรีเนี่ย แมนซิตี้แพ้นะครับทางอาร์เซนอล แพ้วูฟแพ้อาร์เซนอลแพ้แอสตันวิลล่าล่าสุดรวมอีก1นัดในลีกครับแพ้นิวคาสเซิลซึ่งไม่มีโรดี้ ถูกแบน อันนี้ทำตัวเองนะครับ ทำตัวเอง <laughs> ก็ค่อนข้างชัดสำหรับ ในการที่พบกับวูฟเนี่ยเขาโดนไล่ออกก็อย่างที่เห็นกันทราบกันนะที่ไปบีบคอ ผู้เล่นของวูฟ แล้วก็ล่าสุดมาก็มีปัญหาทำให้โดนแบนเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เป๊ปคงจะต้อง ทบทวนแล้ว นะครับว่าการไม่มีโรดี้เนี่ยถ้ามีโรดี้เนี่ยในทีมเนี่ยแมนซิตี้ไม่แพ้ใครนะฮะ43 แมตช์ไม่แพ้ด้วยโอเคเสมอก็คือเสมอแต่ไม่แพ้แต่ว่าเนี่ยพอไม่มีในฤดูกาลนี้นะครับแพ้ไป3ในพรีเมียร์ลีก1ในลีกครับ มันไม่ปกติ นะครับพอมันไม่ปกติเนี่ย เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาก็เลยให้สัมภาษณ์นะครับ เขาให้สัมภาษณ์ก็เขาก็พูดอย่างชัดเจนนะว่าเราก็กำลัง เหมือนตะกุกตะกักอยู่ในการเล่นนะครับ เขาจะต้องเป็นผู้ที่จะหาคำตอบ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้กับนักเตะนะครับแน่นอนเขาก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้วเขาก็คงวิเคราะห์ปัญหาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีโรดี้อย่างเกมล่าสุดเจอวิลล่าเนี่ยก็ ใช้จอห์นสโตนมาเล่น ใช่ไหมครับ คู่กับอาคานยี ในลักษณะเป็น กึ่งเซนเตอร์แบ็ก กึ่งมิดฟิลด์เพราะ2คนนี้เขาก็สามารถจะขยับลงไปเป็น เซนเตอร์ได้ถ้าหากว่า ตั้งรับ แต่ถ้าบุกหลังก็เหลือ3ใช่ไหมอย่างที่เราเห็นกวาดิโอก็มีคายวอลเกอร์มีลูเบนดิอาส และจอห์นสโตนกับ อาคันจีก็เป็นมิดฟิลด์คู่กลางก็เหมือนกับเป็น double 6แต่ปรากฏว่าก็เป็น double 6ที่ ต้องลงมาช่วยคนใดคนหนึ่งต้องเป็นเซนเตอร์นะฮะแล้วก็เจอแอสตันวิลล่า กระหน่ำนะครับแล้วก็ไล่ press ซึ่ง2คนนี้ จริงๆก็คือถนัด เกมรับอยู่แล้ว แต่มิติของแมนซิตี้ในการมีโรดี้เนี่ย เขาเล่น ได้ทั้ง2บทบาท รับเนี่ยแน่นอนเป็นตัวสกรีนเป็นตัวบล็อกเป็นตัวไล่ตัดบอลเป็นตัวคุมเกมดึงช้าดึงเร็ว และเป็นตัวเติมขึ้นไปข้างบน โดยเฉพาะในช่วงปีที่ผ่านมาซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยโรดิโก้นี่เป็นตัวที่ไปสร้างความแตกต่างในเกมยากๆและเขาก็เป็นส่วนที่เป็นผู้ทำประตูใช่ไหมหลายคนก็คงทราบดีแต่ว่าจอห์นสโตนกับอาคานยี่ไม่ใช่แบบนั้นนะ คือไม่ใช่มิดฟิลด์ที่จะ ทะลุขึ้นไป ช่วยเกมรุกได้ดีเท่าอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญมากกว่าการเป็นตัวรุกเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของโรดิโก้ เป็นคนที่คุมแดนกลางได้ทั้งหมด จอห์นสโตนกับอาคานยี่เนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้แน่นอนถ้าดูจากเกมล่าสุดก็ค่อนข้างชัด แล้วที่สำคัญตัวรุกเนี่ย ฮาลันเนี่ยพอไม่มีเกมที่เปิดป้อน เขาก็เหมือน เสาไฟฟ้าดีๆนี่เองนะครับคือปักไว้เฉยๆ ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ต้องการทีม ช่วยสนับสนุน ปีกโฟเดน เบร์นาร์โดซินวา ฮูเลียน อัลวาเรสแล้วก็เจ้าหนูลุยส์ นะครับที่จะเติมขึ้นมา ซึ่งตรงนี้มันเหมือนกับแผงเกมรุกของ แมนซิตี้เนี่ยมันดูปรับเปลี่ยน กลางปรับเปลี่ยนเท่ากับว่า จริงๆ 3-4 คนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นไงผมว่าตรงนี้ก็อาจจะมีผลในการทำให้แมนซิตี้ไม่สามารถจะครอบครองบอลหรือว่า pressing แย่งบอลในแดน 2 หรือแดนบนได้ดีกว่าชุดแรก แล้วที่ตัวสำรองเนี่ยไม่มีทั้ง Jack กรีลิชและโดกูใช่ไหมไอ้ที่จะเป็นตัวสร้างปัญหาให้กับคู่แข่ง งั้นตัวโฟเดนเองเดี๋ยวก็เล่นซ้ายเล่นขวานะครับไม่แน่นอนตรงนี้มันก็เป็นปัญหาที่เป๊ปก็ต้องหาทางแก้ ก็ต้องบอกว่ามันก็ดีนะครับที่พวกเขาเจอปัญหา เร็ว นะครับไม่ใช่ไปเจอปัญหาแบบอาร์เซนอลไปเจอปัญหาท้ายฤดูกาลแบบนั้นเนี่ย พอเสียแต้มแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วมันยากอะความกดดันมันจะสูงกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจาก ข้อ เลวร้ายในการแพ้แอสตันวิลล่าเนี่ยทั้งเรื่องสถิติเรื่องโรดริโก้นะครับเรื่องวิธีการเล่นเนี่ย มาถึงพูดถึงข้อดีก็แน่นอน เจอปัญหาเร็ว ก็จะทำให้เกิดการแก้ไขได้เร็ว และอย่างหนึ่งนะครับในทางจิตวิทยา พอผลงานของทีมเนี่ยมัน drop ลง ในฐานะที่เป็นทีมที่มีคุณภาพมีมาตรฐาน เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นการสร้างเป็นแรงกระตุ้นเชิงลบสร้างแรงจูงใจอย่างหนึ่งให้กลับมาเข้าที่เดิม หรือให้ดีกว่าเดิม คือมันต้องแพ้มันต้องย่ำแย่ นะครับสำหรับทีมที่มีคุณภาพนะ คือเราก็ยังมองว่าแมนซิตี้และ โค้ชเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ย ทั้งโค้ชและทั้งฟุตบอลเนี่ยมันมีคุณภาพ เพราะฉะนั้นจุดที่มันจะเป็นแรงกระตุ้นได้ดีเนี่ยก็คือนี่แหละผลงาน4นัดล่าสุดแล้วเดี๋ยวเดือนธันวาคมเดี๋ยวเราจะได้เห็นแหละว่าแมนซิตี้จะ กลับมาเป็นทีมเดิม ได้เร็วหรือช้าอย่างไรนะครับแต่ถือว่าเนี่ยมันก็เป็น แง่บวกที่เรา มองเห็น และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม ถ้าจำกันได้แมนซิตี้ก็เคยตามคู่แข่ง10คะแนน นะครับแล้วก็ไล่แซงแฟนหงก็คงจำได้ใช่ไหม สิ้นเดือนมกราคม ไปจนจะจบฤดูกาลแมนซิตี้ชนะ14นัดรวด นะครับ คว้าแชมป์ไป แต่ที่สำคัญนะ ทีมที่ลุ้นแชมป์กับพวกเขาน่ะ ในหลายๆปีที่ผ่านมานะมันก็มีลิเวอร์พูลนะที่จะสามฤดูกาลเต็ม ที่เหลือเนี่ยพวกเขาชนะทำแต้มทิ้งขาดนะมีแมนซิตี้ของนารุอมครั้งหนึ่งใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ลุ้นหรอกก็คือได้ที่2โดยตำแหน่งไม่ใช่ว่าได้ที่2โดยคำว่ารองแชมป์ที่มันมาแย่งแชมป์กับแมนซิตี้อ่ะ อันนี้หวังว่าคงเข้าใจนะผมไม่ได้บูลลี่อะไรอันนี้เป็นเหตุผล แต่ลุ้นกับลิเวอร์พูล3ฤดูกาลเนี่ย ชัดเลยนะ ลิเวอร์พูลพลาดไป2แล้วพลาดแบบสูสีมาก น่าเจ็บใจว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ได้มา1คือได้มา1เป็นการได้แบบ แมนซิตี้เนี่ยหมดลุ้นไปตั้งแต่ ผ่านเดือนมกราคมไปแล้วเพราะแต้มมันเริ่มห่างมันไม่ได้ห่างแค่ 5-6 แต้มมันห่างเป็นเลข2หลักอะบางช่วงมันเป็น 17-18 แต้มใช่ไหม มันก็ยากแล้ว และหลังนั้นเนี่ยถึงจะบอกว่า ปีที่แล้วก็ลุ้นกับอาร์เซนอลอ่ะก็ไล่หลังมาแล้วก็แซงในช่วงเดือนเมษายน อันนี้เป็นอีกทีมหนึ่งเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ย ต้องถือว่าประสบการณ์ของพวกเขาเนี่ยมันยังคงมีอยู่ รู้จักสถานการณ์โค้ชเองเป๊ป กวาร์ดิโอลาเนี่ยก็รู้วิธีการที่จะเอา ตัวรอดหรือว่าแก้ปัญหายกระดับทีมกลับมาได้ไงไอ้นี้ผมว่าเป็นข้อบวกของพวกเขาวันนี้ไม่ควรมองข้ามไม่ควรไปมองว่าแมนซิตี้หมดสภาพหรือว่าอุ้ย4นัดล่าสุดเสมอ3แพ้1ไม่เคยปรากฏ มาก่อนในยุคเป๊ปก็เคยมีในปี2017ไงใช่ไหม แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลับมาพังงาดเพราะนั้นอย่าไปกาชื่อทิ้ง นะครับแล้วยิ่งถ้าเราดูโปรแกรม ในช่วงเดือนธันวาคมนะฮะ ก็จะพบเลยว่าลูตันนะครับ มีเจอเอเวอร์ตันใช่ไหม นัดเจอเบรนท์ฟอร์ดนี่โดนเลื่อนไปเพราะต้องไปแข่งชิงแชมป์สโมสรโลกส่วนเลสตาร์เบลเกรดในแชมเปี้ยนส์ลีกนั้นก็ไม่ต้องไปนับเพราะว่าพวกเขาก็คง ไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> ก็คงปล่อยชุด2เล่นใช่ไหม แล้วมีเจอลูตันเจอเอเวอร์ตันนะครับ ในช่วง Boxing Day เนี่ยมันเตะ2นัดครับเกี่ยวกันเนี่ย ก็จะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมาเอเวอร์ตันเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซอีกทีมหนึ่งนะครับ10 16 27 30นี่คือ4โปรแกรมที่ จะต้องเล่นกับทีมในกลุ่ม ไม่ใช่ลุ้นแชมป์ นี่น่าสนใจนะเพราะนั้นตรงนี้ยังเป็นแง่บวกของแมนซิตี้ที่จะ เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะแก้ปัญหา ให้กลับมาเข้าที่เข้าทาง พร้อมที่จะลดช่องว่างจากกลุ่มข้างบน เอาเป็นว่า คงจะไปกาชื่อทิ้ง แมนซิตี้ไม่ได้ นะครับคุณผู้ชม ก็คงจะต้อง ยกย่องในคุณภาพของพวกเขาที่ทำมาต่อเนื่องในยุคเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ แต่ให้ติดตามดูว่าปีนี้การลุ้นแชมป์มันก็จะเข้มข้น สนุกขึ้นกว่าหลายๆปีเพราะมันมีหลายทีมที่จะมาร่วมลุ้นแต่ ขอติดไว้อีกสักนิดหนึ่ง <laughs> ผมขอให้คุณผู้ชมได้ดูไปจนถึงกลางเดือนมกราคมหรือสิ้นเดือนก็ได้ มาดูสิว่าหลายคนบอกเนี่ยเหลือแต่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์กัน ก็พูดกันหลังจากแข่งไปแค่16แมตช์ใช่ไหมแต่ผมคิดว่า สิ้นเดือนมกราคมเนี่ยเราน่าจะเห็นแล้วว่าหมาเนี่ยมันจะเหลือกี่ตัว ซึ่งท้ายสุดแล้วนะครับคุณผู้ชม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ย ฟุตบอลอังกฤษ มันก็อย่างนี้แหละเปิดต้นฤดูกาล15ถึง20นัดเนี่ยมันอาจจะมีม้า2ตัว3ตัว มี4ตัวก็มี มาไล่บี้กัน มันก็เป็นเรื่องจริงนะม้าเวลามันแข่งกันนะ ในหลายๆรายการหลายๆปีหลายๆทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็สูสีสูสีกันหลายๆรอบพอจะถึงรอบสำคัญเนี่ยฮะ เข้าสู่การชิงแชมป์เนี่ยการเข้าเส้นชัยเนี่ยมันก็อาจจะเหลือ2ตัว นะครับถ้าหากว่ามันตีคู่มา อะไรแบบเนี้ยผมก็ยังเชื่อว่า เราไม่ควรไปกาชื่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งนะเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับก็ยังต้องให้เครดิตเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าสักหน่อยนะครับว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ย มัน เป็นสิ่งที่ก็ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้ ยังคงต้องติดตาม และไม่อาจจะ ไปกาชื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทิ้งจากสารบบการลุ้นแชมป์ครับ